หมดหนทางขอที่ไหนไม่สำเร็จ ให้ขอจากคุณแม่บุญเรือน ตรงบุญเติม เมื่อมีชีวิตเดินทางมาถึงทางตัน ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร เชื่อกันว่าหากตั้งจิตแน่วแน่ และขอพรจากคุณแม่บุญเรือน ตรงบุญเติม สิ่งที่หวังย่อมสำเร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์ ท่านเมตตาเปี่ยมด้วยบารมี และศรัทธาน่านับถือ ผู้ใดที่หมดหนทาง มักหันมาพึ่งพาพระคาถา พระฉิมพี ซึ่งเป็นคาถาเรียกทรัพย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง ตั้งนะโม3 จบ นาชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พาหูชนา พระวันตุเม เชื่อกันว่าหากตั้งใจท่องคาถานี้ ทุกเช้าเย็น พร้อมอธิษฐานขอพรจากคุณแม่บุญเรือง และเป็นมงคลจะเกิดขึ้นในชีวิต ปลดเปลื้องอุปสรรค หนุนดวง หนุนโชคลาภอย่างน่าอัศจรรย์ ผู้ที่ศรัทธายังนิยมบูชาล็อกเก็ตของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม และสวมกำไลหินหยกติดตัวตลอดเวลา เสริมสิริมงคล ค้ำจุนชีวิตให้รุ่งเรือง สวดมนต์ภาวนาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเปิดทางแสงสว่างให้ตนเอง เพราะบุญสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น จะดึงดูดพลังบวก เพิ่มพูนทรัพย์สิน และคุ้มครองให้ปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวง